สวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ครับผมกลับมาอีกแล้วครับผมในคลิปของวันนี้นะครับ วันนี้หลังจากที่คุณได้เห็นชื่อคลิปกันนะบอกแล้วแหละ มันก็คือเราจะมาดูกันว่าคลิปไหนใครตัดนะครับในช่อง My Mate Nate นะครับผม ก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับมาเริ่มต้นเลยผมต้องย่อตัวเองให้เล็กลงก่อนนะเพื่อที่จะได้ดูกันชัดๆนะครับผมว่าคลิปไหนใครเป็นคนตัดนะครับผมมาเอาเริ่มจากณปัจจุบันนะจนถึงแบบลงมาแล้วกันนะ คลิปแรกนะครับช้าง vs ไข่นี่ตัวนี้ ดู ใครเป็นคนตัดครับ ถ้าใครเพิ่งมาดูใหม่นะครับจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือคนตัดช่อง My Mate Nate ก็จะมีอยู่4คนนะครับมีผมมีเพียวนะครับมีพี่ชาร์ปแล้วก็มีเจ้าเอ็มนะครับผม4คนนี้ลองมาทายกันดูว่า ใครเป็นคนตัดต่อนะครับผมอย่างที่ผมบอกกันคือแต่ละคนมันจะมีสไตล์เป็นของตัวเองนะ ผมว่าได้เวลาแล้วแหละแต่บอกก่อนนะอย่าโกงนะอย่าโกงนะอย่าโกงนะมาคลิปแรกช้าง vs ไข่นี่จริงหรือไม่ช้างเหยียบไข่ไม่แตก มาให้เวลา5วิ1 2 3 4 5คนที่ตัดคลิปนี้ก็คือ เพียวนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมมา24 ชั่วโมงในสวน 1,700 ไร่ ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะซึ่งมันใหญ่จริงๆใครตัด1 2 3 4 5คนตัดนั่นก็คือ เพียวนั่นเองครับผม เพียวก็ยังเป็นคนตัดต่อนะครับผมสองคลิปแล้วนะ ทายถูกไหมทายถูกไหม มาคลิปที่3เล่นซ่อนแอบในสวนไดโนเสาร์จูราสสิกพาร์คนะครับโอ้ นั่นก็คือที่สวนนงนุชเหมือนกันนะ มาเดากัน1 2 3 4 5 M นั่นเองครับผม ทายถูกกันป่ะทายถูกกันป่ะ ในส่วนของคลิปนะมันผมจะบอกว่าเดี๋ยว คลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะมาเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังให้ฟังกันนะครับก็คือจะมี24ชั่วโมงในสวนที่ใหญ่ที่สุดนะ24ชั่วโมงใน โรงละครนะครับรวมถึงซ่อนแอบทั้งช่องเน็ตแอนหมีช่อง My Mate Nate แล้วก็ช้างเหยียบไข่ไม่แตกด้วยนะเอ้ยช้างเหยียบไข่แตกสิ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเบื้องหลังให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะแต่คลิปวันนี้เรามาทายกันสนุกสนุกดีกว่านะครับผมมาคลิปต่อไปครับซ่อนสมบัติในกล่องกระดาษ 5,000 กล่อง ใครหาเจอ เร็ว5วิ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  เพียวนั่นเองครับ ทายถูกไหมเพียวตัดไปใน3ใน4คลิปเลยนะเนี่ย สุดยอดสุดยอดมาต่อไปครับ ผมสร้างเขาวงกตกล่องกระดาษใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคือคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ มาเดากันครับ5วิ อย่าโกงนะอย่าโกงนะ คลิปนี้คนตัดก็คือ ผมนั่นเองครับผม เดาถูกกันไหมเดาถูกกันไหม เฮ้ยสนุกไหมสนุกไหมมาคลิปต่อไปนะครับ24 ชั่วโมงในโรงเรียน อันนี้ผมก็ได้ทำเบื้องหลังให้ฟังกันไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะก็ไปดูกันได้นะครับผม5วิเหมือนเดิม เพียวนั่นเองครับผม จริงๆอ่ะผมให้เดามา6คลิปแล้วอ่ะน่าจะพอเดากันถูกแล้วนะว่าใครจะตัดคลิปไหนซะส่วนใหญ่นะ ต่อไปครับผมมาเอาคืนหนักเมื่อศัตรู My Mate Nate โดนถล่มนั่นก็คือตอนที่บี้เดอะสกามาถล่มนั่นเองนะครับผมแล้วคือผมก็เป็นไส้ศึกให้ด้วยอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆนะไปดูที่ช่องผมได้ผมอธิบายไว้หมดแล้วนะ มาคลิปนี้ใครตัด เอ็มนั่นเองครับผม ทายถูกกันไหมทายถูกกันไหมตอนนี้เราเดามาทั้งหมด7คลิปแล้วนะเอาทั้งหมดเดี๋ยวผมเลือกให้10คลิปแล้วกันเนาะโอเค ซ่อนแอบในโรงเรียน เป็นไง เดาถูกไหมเดาถูกไหมเร็ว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  นั่นก็คือ ผมนั่นเองครับผมเป็นคนตัดนะครับคลิปนี้ เดาถูกกันไหม7ข้อแล้วนะ ขออย่างเดียวคืออย่าโกงนะ 24 ชั่วโมงในวัดร้าง เร็ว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  พี่ชามนั่นเองครับผม เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดาถูกกันหรือเปล่านะส่วนใครอยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังใน ของคลิป 24 ชั่วโมงในวัดร้างนะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นต่อจากที่มันไม่ได้อยู่ในคลิปนะก็ไปดูได้ผมก็อธิบายรายละเอียดไว้หมดแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ะ24 ชั่วโมงในวัดร้างอันนี้เป็น Official Trailer นะครับผมเป็นแบบคลิปใหญ่อะต้องมีแบบว่า มี Official แบบเอ็มแบบ teaser เล็กๆนิดนึงนะ และจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะให้เดานะก็คือคลิปที่10พอดีนะ เดามาเดามาเดามานั่นก็คือ พี่ชามนั่นเองครับผมแหมตัด 24 ชั่วโมงในวัดร้างแล้วทำ teaser ก็ต้องทำเองด้วยสินะเป็นไงบ้างครับผมจากทั้งหมด 10 คลิปมีใครเดาถูกคลิปไหนกันบ้างนะครับ หรือไว้ครั้งหน้าเนี่ยถ้าอยากเอาช่อง Net and Me ด้วยก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะ บอกให้ว่าคลิปไหนใครเป็นคนตัดในช่อง Net and Me ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะอธิบายเบื้องลึกเบื้องหลังของที่ทริปที่ไปสวนนงนุชให้ฟังนะครับเราไปกัน3 วัน 2 คืน นอนในรีสอร์ทของสวนนงนุชก็คือในสวน 20 ชั่วโมงกับอีกคืนหนึ่งก็คือนอนในโรงละครนะครับโอ้โหจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆนะครับผมโอเครอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมสัญญาว่าจะเอาเบื้องหลังรวบมาให้รับชมเลยนะครับ จะสังเกตนะครับก็คือต่อไปคลิปที่ลงเนี้ยภายในที่เนี้ยผมจะลงคลิปน้อยเพราะว่าเราเพิ่งไปถ่ายกันแบบ หนักๆเลยนะสัญญากันเหมือนเดิมนะฟังถึงตอนนี้ก็จะบอกเน็ตละกันนะแต่ผมก็บอกอะไรมากไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นคลิปที่ สุดยอดมากๆเลยครับทุกคนขอมาบอกเลยว่าทุกคนมีแต่พูดถึงและขอมานะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอยากจะอธิบายเบื้องหลังให้ฟังนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องเบรกไว้ก่อนรอคลิปมันออนก่อนถึงจะอธิบายเบื้องหลังได้ไม่งั้นเดี๋ยวโดนไล่ออกนะซวยเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกันสนุกๆในครั้งต่อๆไปนะครับรอดูโอกาสดีๆก่อนว่าจะยังไงนะ ใครได้กี่คะแนนคอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ